ผมนั่งทำการบ้านอยู่ในห้องของผม เมื่อทำเสร็จผมจึงมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมเห็นรถตู้ขาย icescream และเพื่อนสนิทของผม คนขาย icescream ใส่หน้ากากน่ากลัว แช่แข็งเพื่อนของผมทันที เขาพาเพื่อนของผมไปที่รถตู้ของเขา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนที่ดีที่สุดของผม มิสเตอร์ล็อตได้จับเหยื่อรายแรกของวันนี้ เขาแดเนียลเจ ตัดสินใจที่จะรีบเข้าไปช่วยเพื่อน แต่สุดท้ายในคืนนั้นเขากลับช่วยไม่สำเร็จ พยายามหากุญแจ เพื่อนของเขาถูกขังไว้อยู่ในกรงเล็กๆ และคนขาย icescream เป็นใครงั้นหรอ เขาชื่อล็อต แม่ของเขาเสียชีวิตตั้งแต่ตอนคลอดเขา ดังนั้นเขาจึงเติบโตมากับพ่อ พ่อของเขาเป็นคนดี พ่อเขาทำงานที่ร้าน icescream พ่อของเขาทำ icescream ที่อร่อยที่สุด ล็อตไม่ชอบไปโรงเรียน เพราะถูกรังแกโดยเพื่อนร่วมห้องแทบทั้งห้อง จึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับพ่อ และเขาก็ชอบ icescream ที่พ่อทำมากๆด้วย วันหนึ่ง พวกเขาไปที่ภูเขาเพื่อเล่นสกี เป็นกิจกรรมโปรดของทั้งคู่เลยแหละ เขาเห็นทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็ง เขาถึงถามผู้เป็นพ่อว่าเล่นได้ไหมครับ พ่อได้แต่บอกว่ามันอันตรายเกินไป น้ำแข็งอาจจะแตกได้นะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กซนและรั้น เขาจึงไม่เชื่อพ่อ และเขาก็เริ่มวิ่งไปเหนือทะเลสาบ พ่อของเขาตะโกนเรียกเขาให้กลับมา แต่เจ้าลูกชายก็ยังวิ่งต่อไป พ่อของเขาเริ่มวิ่งตามด้วยใจที่สั่นและพะวง ในขณะเดียวกันล็อตก็จมลงไป เพราะเกิดน้ำแข็งที่แตกขึ้นบริเวณที่ล็อตอยู่ ผู้เป็นพ่อเอื้อมมือไปช่วยลูก แต่ทันใดนั้นน้ำแข็งที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของผู้เป็นพ่อก็แตกลงไปด้วย หลังจากผ่านไป 2-3 ชั่วโมง แฮร์รี่คอตเตอร์ก็เห็นว่ามี2ศพน่าจะตายในทะเลสาบ ตอนที่หน่วยกู้ภัยกำลังดึงร่างเขาขึ้นมาจากน้ำพ่อของเขาเสียชีวิตแล้ว แต่ประหลาดใจไปกว่านั้น ทำไมเขาถึงยังมีชีวิตอยู่ เขาถูกส่งไปที่โรงพยาบาล หลังจากที่เขาฟื้นด้วยปาฏิหาริย์ เขาถูกส่งไปที่บ้านเด็กกำพร้า จนอายุ 18 เขามีนิสัยแปลกๆ เขาเกลียดเพื่อนร่วมชั้นทุกคน เพราะพวกเขาอ้วน เขาเกลียดพวกเขาเพราะพวกเขายิ้มและมีความสุข แต่ที่เกลียดส่วนใหญ่และเกลียดมาก เพราะพวกเขารัก icescream เขาชอบกิน icescream ซึ่งในทางตรงกันข้าม ตั้งแต่พ่อของเขาเสียชีวิต เขาไม่เคยกิน icescream เลย หลังจากเขาจมน้ำมันทำให้บางสิ่งบางอย่างของเขาเปลี่ยนไป ผิวของเขาไม่สามารถทนอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ได้ และร่างกายไม่สามารถต่อต้านอุณหภูมิที่สูง เขาทำได้แค่เพียงออกไปได้แค่ช่วงค่ำและช่วงดึกเท่านั้น เมื่อเขาอายุ 19 เขาเริ่มทำงานในร้านอาหาร และเมื่อเขาอายุ 21 เขาเริ่มเช่าแผงขายของ เพื่อจะได้ใส่ของส่วนตัวและนอน เขานอนข้างนอกได้จริงๆ เขารู้สึกสบายเมื่ออุณหภูมิต่ำ เขาไม่จำเป็นต้องกินอะไรมาก เขากินเพียงแค่น้ำเปล่าในทุกๆวัน หลังจากนั้นไม่กี่เดือน เขาได้งานเป็นผู้ดูแลสนามเด็กเล่น มันทำให้เขารู้สึกเกลียดชังมากขึ้น เขาเริ่มวางแผนฆ่าเด็กอ้วนเหล่านั้น ปีหนึ่ง 1972 เขาใช้เงินทั้งหมดซื้อรถ icescream เขาเริ่มขาย icescream แล้วเขาก็สร้างหน้ากากเพื่อปิดบังใบหน้า เขาใช้เวลานอนตอนกลางวัน หลังจากพระอาทิตย์ตกเขาจึงออกไปขาย เขาเป็นแค่เพียงมิสเตอร์ล็อตสำหรับเด็กบางคนที่มักจะกิน icescream ของเขาเสมอ แต่เขามีแผนอันชั่วร้ายในใจที่จะฆ่าเด็กด้วย icescream ที่ไม่มีพิษมีภัย เป็นเป้าที่ยากมากเพื่อที่จะให้เขาบรรลุ เขาจึงเขียนแผนของเขาและไดอารี่ของเขาเป็นเวลา 3 ปี ล็อบยังคงดำเนินต่อไปด้วยชีวิตที่ทำงานขาย icescream และศึกษาหาความลับล็อบในช่วงปี 1974 icescream ของเขาเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจของเด็กอ้วนมากที่สุด มันจึงทำให้เขาเริ่มฆ่าเด็กอ้วนไปทีละคนทีละคน ในปีถัดไปในตอนกลางคืนตำรวจควบคุมโรงรถได้หยุดรถเพื่อดำเนินการค้นหารถตู้ของเขาอย่างละเอียด ตำรวจสงสัยว่ารถกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง เพราะเขาขัดขวางการเข้าถึงโรงรถส่วนตัวของเขา ในขณะที่ตำรวจกำลังสอบปากคำ รถขว้างหิน หนังกระติกทำให้พวกเขาล้ม จากนั้นเราก็พาเข้าไปในรถตู้ของเขา และพาไปที่สนามเด็กเล่นที่ปิดอยู่ เพื่อไม่มีใครสังเกต เขายึดปืนและเสื้อผ้าของตำรวจ และเมื่อเขาฟื้นเขาจึงเริ่มเล่นซ่อนหา และเริ่มร้องเพลง หลังจากหมดเวลาสนุก ล็อตก็ได้สูบลมหายใจอากาศที่เย็นฉ่ำเข้าไปในปาก แช่แข็งตำรวจทันที ล็อตมีอำนาจเหนือธรรมชาติ เขาทุบตำรวจเป็นพันชิ้น และเขาก็ใส่ไว้ในลิ้นชักของรถตู้ของเขา นอกจากนี้เขาต้องการห้องครัวในโรงอาหาร ดังนั้นในคืนถัดมาเขาจึงฆ่าเพื่อนร่วมงานที่ทำงานที่นั่น ด้วยลมหายใจอันเยือกเย็น แช่แข็ง และทุบเขาเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ยัดไว้ในช่องไอติมเขาออกไปในโรงอาหารทุกคืน เพื่อหาส่วนผสมที่ดีบางอย่างของเขาเพื่อทำไอติม วันที่ 15 กรกฎาคม ปี 1975 ล็อตเขียนในบันทึกของเขาว่าในที่สุดก็พบส่วนผสมพิเศษ เมื่อช่วงอาทิตย์ตกเขาเดินทางไปในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งเขาก็ทำอย่างนั้นกับเพื่อนสนิทของแดเนียลเจ มิสเตอร์ล็อกทำให้เขาหนาวเหน็บและพาเขาขึ้นรถตู้ เพื่อพาเขาไปที่โรงรถ ซึ่งเด็กจะได้กิน icescream มนุษย์ปัญหาก็คือแท่งไม้นั้นจะเลอะเทอะกุญแจและสิ่งของทั้งหมดเขาจึงไม่สามารถเอากลับไปที่โรงรถได้ เขาเอาไว้ในคอกหรือในครัว แดเนียลเจจึงไปหากุญแจที่แผงลอยและโรงสนามเด็กเล่นโรงอาหาร แดเนียลเจพยายามช่วยเพื่อนของเขา อย่างสุดความสามารถ และในครั้งนี้เขาก็ช่วยเพื่อนของเขาได้สำเร็จ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ชี จะมีความสัมพันธ์กับเรื่องนี้ยังไง อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ปี 1940 สงครามโลกครั้งที่สอง ในโรงเรียนประจำ แม่ของเขาเป็นแม่ชีที่ดี ชื่อเมเดเลน แต่เนื่องจากเธอเป็นแม่ชี เธอเลยไม่ได้มีความสัมพันธ์กับชายใด แต่กลับมีเรื่องที่น่าประหลาดใจ มีเด็กเกิดในครรภ์ของเธอ น้องสาวของเธอ ตกใจเป็นอย่างมาก เมเดลีนบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย เนื่องจากเธอไม่เคยมีความสัมพันธ์กับชายใด แต่แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะเก็บลูกเอาไว้ อยู่มาวันหนึ่งชายลึกลับปรากฏตัวที่ประตูโรงเรียนประจำ โดยเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อของเด็กทารกที่ไม่มีใครรู้จัก แต่ไม่นานนักแม่ชีก็ได้รู้ว่าเขาเป็นผู้ผลิต icescream ที่มีชื่อเสียงในเมือง ชื่อของเขาคือโจเซฟ ซัลลิแวน เขาเสนอที่จะเอาแม่ชีและลูกในครรภ์มาไว้ที่บ้าน ปี 1944 แม่ชีเมเดลีน และโจเซฟ ซัลลิแวน และเด็กน้อยล็อต พวกเขาเป็นครอบครัวที่มีความสุข และตัวล็อตเองก็รักพ่อแม่ของเขามาก และเขายังวาดรูปที่เป็นตัวแทนของเขาและแม่ชีอีกด้วย และอีกหนึ่งรูปที่เป็นตัวแทนของพ่อของเขาที่ใส่หน้ากากแปลกๆ ที่เป็นหน้ากากที่พ่อของเขาคิดค้นเพื่อล่อเด็กๆ มาที่ร้าน icescream ของเขา ในช่วงฤดูร้อนของทุกปี แม่ชีและโจเซฟพาล็อตไปที่ค่ายฤดูร้อนที่เขาชอบ ปีนบ้านต้นไม้ที่พ่อเขาสร้าง พวกเขามีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัว ปี 1945 ซิสเตอร์เมเดลีนเริ่มเปลี่ยนไป ดูเหมือนเธอจะไม่สนใจใยดี พี่น้องแม่ชีคนอื่นๆอีกแล้ว แม้แต่ในศาสนาเอง เธอก็เริ่มเกลียดชังพระเจ้า เธอออกจากความคิดของเธอ โจเซฟซัลลิแวนไม่ไว้วางใจเธออีกต่อไป แต่ในคืนหนึ่ง เธอต่างไปจากเดิมมาก ล็อตหลับไป เมเดลีนบอกโจเซฟซัลลิแวนว่า เธอได้ทำสูตรของคาถา ที่จะเปลี่ยนล็อตซึ่งเป็นลูกของเธอ ที่สามารถทำให้เขาดีขึ้นได้ โจเซฟโกรธมาก เธอว่าเธอบ้าไปแล้วเหรอ สิ่งที่ทำอยู่มันเหนือธรรมชาติเกินไป มันไม่มีทางที่จะจริงหรอก ล็อตโตขึ้นและมีลักษณะคล้ายโจเซฟซัลลิแวนมาก และนั่นมันก็หมายความว่าเขาเป็นพ่อของเด็กคนนี้จริงๆ แต่ทำไมเธอถึงไม่รู้จักเขาเลย เมเดลีนเริ่มตะโกนใส่โจเซฟ กล่าวหาว่าเขาข่มขืนเธอและวางยาเธอ ทำให้เธอจำอะไรไม่ได้ในคืนนั้น โจเซฟไม่ได้พูดอะไรกลับไป เขาคิดแค่ว่าเขาควรเอาล็อตซึ่งเป็นลูกชายของเขาให้ห่างจากผู้หญิงคนนี้ คนที่ดูคลุ้มคลั่ง เมเดลีนเธอสิ้นหวัง เธอไม่รู้ว่าพวกเขาไปไหน แต่เมเดลีนก็ไม่ได้เรียกตำรวจ ล็อตจึงเริ่มอาศัยอยู่กับโจเซฟ พ่อของเขาตั้งแต่เริ่มใช้ชีวิตตามลำพังกับล็อต เขาทำงานหนักและได้ส่วนผสมลับสำหรับ icescream ของเขา icescream ของเขาดีที่สุดในระยะเวลาสั้นๆ icescream ของเขามันดีมาก ทำให้เขาดังในเวลาไม่นาน ลูกของเขาก็ยังชอบ icescream ของพ่อมากๆ ล็อตนับถือพ่อเป็นไอดอลและอยากจะเป็นให้ได้เหมือนพ่อให้ได้ แต่ในบางทีพ่อของเขาก็ดูลึกลับ และในบางครั้ง พ่อของเขาก็ดูน่ากลัว ปี 1954 ล็อตอายุ 14 ปี ในเย็นวันหนึ่ง พ่อของเขา ให้ icescream อร่อยๆแก่เขาที่มีส่วนผสมที่เป็นความลับ ดังนั้นในคืนนั้นที่เขาได้เริ่มทาน icescream เขาก็เริ่มอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเขาไปโรงเรียน เพื่อนร่วมชั้นก็เริ่มล้อเลียนเขา รังแกเขา ล็อตร้องไห้และเกลียดชังเพื่อนร่วมชั้นทุกคน แต่เขาก็ยังรักพ่อของเขา เขายังอยากอยู่กับพ่อของเขาตลอดไป ในเดือนเมษายน เขามีความฝันที่อยากจะทำ icescream และทำหน้ากากแบบเดียวกับพ่อ พ่อของเขาบอกว่าวันหนึ่งลูกจะต้องทำสำเร็จแน่ๆ พ่อจะเป็นกำลังใจให้นะ นอกจากนี้แม่ของเขาซึ่งเป็นแม่ชีก็เขียนจดหมายถึงเขา แต่ในขณะเดียวกัน แม่ชีก็เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มฆ่าพี่น้องซิสเตอร์ด้วยกัน ในโรงเรียนประจำของเธอ และรอบนอกของโบสถ์นั้นก็ถูกฝังไปด้วยศพของพี่น้องของตัวเอง ล็อตโดนล้อว่าเป็นเด็กกำพร้าแม่ ล็อตคิดมากกับคำพูดของเด็กพวกนั้นมาก ซึ่งเป็นผลทำให้ล็อตขาดเรียนเป็นประจำ ปี 1955 เหตุการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ พ่อของเขาเสียชีวิตทางอุบัติเหตุรถยนต์ และไม่สามารถรู้เลยว่าคันที่เข้ามาพุ่งชนนั้นเป็นใคร แต่ในความจริงแล้ว เธอผู้เป็นแม่ชีก็เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุ เขาไปอาศัยอยู่ของบ้านหญิงชรา ซึ่งเป็นคุณย่าของล็อต ในเดือนธันวาคม เขาได้จดหมายฉบับแรกของแม่ที่ซ่อนตัว แต่ล็อตกลัวและไม่อยากไปเยี่ยมแม่ชี เพราะว่าเขาจำเธอไม่ได้ด้วยซ้ำ แม่ชีเขียนจดหมายถึงเขาหลายฉบับ ในวันเกิดเขาปฏิเสธที่จะเชิญแม่ของเขาที่จะให้เขามาในงานวันเกิด แม่ชีอยากร่ายคาถานี้ตอนเขาอายุ 17 ปี ล็อตเริ่มทำงานที่ร้านอาหารและโรงหนังตอนอายุ 18 หลายปีผ่านมาล็อตเริ่มอยู่คนเดียว บางครั้งเขาก็ไปเยี่ยมหลุมศพของพ่อเขา เขาคิดถึงพ่อเขามาก แต่แล้วแม่ชีก็ยังเขียนจดหมายถึงเขาเป็นเวลา 10 ปีแล้วค่ะ ปี 1965 ล็อตอายุ 25 ปี เขาได้รับจดหมายฉบับสุดท้ายของผู้เป็นแม่ แต่แล้วเขาก็ยังคิดถึงแม่ และเขาก็ยังอ่านจดหมายทุกฉบับที่แม่ส่งมาให้ทุกๆปี ในเรื่องของเรื่องนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ใน part ของแม่ชีเราก็จะทำแยกเอาไว้เลยนะคะ เป็นตัวของแม่ชีเองเลยนะคะ อย่าลืมติดตามเราค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ
ในคืนอันเหน็บหนาวช่วงฤดูหนาว หลวงพ่อได้พบกับเด็กทารกอยู่หน้าประตูโบสถ์ ท่านพาเด็กทารกแรกเกิดเพศหญิงนั้นไปให้แม่ชีดูแล แม่ชีสังเกตเห็นรอยแผลเป็นรูปกากบาทที่แขนขวาของเด็กน้อย พวกเขาตกใจ พวกเขาคิดว่าเด็กคนนี้เป็นปีศาจ จึงพยายามจะฆ่าเด็ก แต่หลวงพ่อก็ห้ามเอาไว้ และเริ่มดูแลเด็กน้อยนั้นด้วยตัวเอง เมื่อเธออายุได้5 ขวบ วันหนึ่งแม่ชีได้พบเธอซ่อนอยู่บนเพดาน ดวงตาของเธอสีแดงวาวทั้งสองข้าง จ้องมองไปที่แม่ชี ทำให้แม่ชีวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว
นางจึงเรียกนักบวชให้เอาเด็กน้อยนั้นไปทิ้งในป่า
และให้เด็กนั้นตาย เมื่อนักบวชเข้าห้องไป เด็กน้อยคนนั้นก็หายตัวไป หลังจากวันนั้นพวกเขาก็ได้พบในสุสานของโบสถ์ นักบวชตัดสินใจพาเธอไปที่ชายฝั่งและทิ้งเธอไว้ที่หน้าบ้านใครสักคน เขาไม่ต้องการให้เด็กน้อยนั่นไปตาย เด็กคนนั้นดีเกินกว่าที่จะถูกฆ่า เด็กน้อยนั้นได้รับการต้อนรับจากครอบครัวที่เคร่งศาสนาและเติบโตมาอย่างเงียบๆ โดยไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆ แต่ในคืนหนึ่งตอนเธออายุ 15 เธอฝันร้ายเกี่ยวกับคำสาป แม้ในคืนถัดมา เธอก็ยังฝันร้ายอยู่ เธอมีความทรงจำที่เลวร้ายมาก เธอเกลียดคำสาปและปีศาจตัวนั้น ต่อมา เธอก็ได้โต้เถียงกับพ่อแม่ของเธอ เพราะเธอไม่ต้องการที่จะเป็นแม่ชี เมื่ออายุ 20 ปี พ่อแม่ของเธอชักชวนให้เธอไปรับสารภาพในโบสถ์ และระหว่างการสารภาพอยู่นั้น มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นกับเธอ เธอกลายเป็นคนชั่วร้าย ปีศาจได้เข้าสิงเธอ เธอกลับบ้านด้วยความโกรธ และทะเลาะกับครอบครัวของเธอ โดยบอกว่าเธอไม่เชื่อในพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว พ่อแม่ของเธอตกใจมาก พวกเขาเคร่งศาสนา และพวกเขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เธอพูดเลย พวกเขาขู่ว่าจะขังเธอไว้ในห้อง เพื่อให้เธอสวดมนต์ แต่แล้วเธอก็หนีออกมา และเธอก็มีความรู้สึกโกรธอยากแก้แค้น เธอจึงตัดสินใจกลับไปที่โบสถ์และแต่งตัวเป็นแม่ชี ในคืนนั้น เธอหยิบค้อน และก็เริ่มฆ่าแม่ชีทุกคน นักบวชทุกคน แต่เธอก็ไว้ชีวิตให้กับหลวงพ่อ เขาเป็นคนเดียวที่เคยรักเธอถึงแม้ ตอนนี้เธอจะชั่วร้าย แต่แล้วเธอก็ถูกฆ่าโดยน้ำมือของหลวงพ่อเอง ตอนนี้แม่ชีชั่วร้ายอยู่ในโรงเรียนนั้น สวดอ้อนวอนความชั่วร้ายทุกวัน ไม่กี่เดือนต่อมา หลวงพ่อที่ดูแลเธอถูกพบเสียชีวิตในโบสถ์ของเขา เขาฆ่าตัวตาย และได้ฝากข้อความไว้ในห้องนอนของแม่ชีว่า สมควรได้รับการแก้แค้นจากเธอ และตัวเขาก็สมควรตาย
เด็กทารกคือผ้าสีขาว ไม่เก็บรักษาผ้าสีขาวให้ดี ผ้าสีขาวก็จะกลายเป็นสีเทา เมื่อกลายเป็นสีดำแล้ว ต่อให้ซักเท่าไหร่ ก็ไม่มีทางกลายเป็นสีขาวได้